อามานะจะใช้นี่ก็ใช้มกรากุมภาในตามปฏิทินไทยอ่ะ เพราะสังคมยังไม่พร้อมไง ถ้าบอกเขาว่าเอาคุณใช้รอยับละกันอะไรรอยัมเนี่ยรอยัมเนี่ยอะไร อะไรเนี่ยรอยัมเนี่ยจะไม่ใช้รอยัมยังไงอ่ะ ใช่ คนก็ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่างบรรยายแบบเนี้ย ผมบอกพี่น้องแล้วว่า หลายเรื่องในสังคมอ่ะนะ เราต้องค่อยๆสอนค่อยๆบอกแล้วค่อยๆปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องกระทบกับอะกีดะห์อย่างเรื่องนี้ไม่ใช่อะไม่ใช่อะกีดะห์นะแต่เรื่องสำคัญ ค่อยๆสอนค่อยๆพูดค่อยๆปฏิบัติ ก็ฝากกับอามานะไว้แล้วกันว่า น่าจะ กำหนด สักวันหนึ่ง พอเรื่องที่มันเกี่ยวกับสตังค์นะโอ้ย แม่นเลย ไอ้ที่จำไม่ได้ไอ้งอรอมซอฟัรอะไรรอบีอะไรนี่จำไม่ได้เนี่ยแต่เกี่ยวกับตังค์เลยนะดมแม่นเลยอ่ะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับสตังค์แล้วกันนะ ท่องสิบสองเดือนเอ๊ะ ฝากไว้แล้วกันเรื่องนี้ ต่อไปนี่อิหม่ามฟัครุรอซีเขาพูดยังไงนะครับพี่น้อง ตอนแรกเขาบอกว่ายะจิบุอัลวาญิบอะลัลมุสลิมีนวาญิบสำหรับมุสลิมที่จะต้องกิจการของเขาต้องขึ้นกับอะฮิลละกับฮิลาลนะแล้วต่อมาเขาบอกว่าวะลายะจูซุละฮุมุอติบารุสซะนะติลอะญะมียะติวัรรูมียะและไม่เป็นที่อนุญาตลายะจูซแปลว่าไม่อนุญาต ที่จะใช้ปฏิทินอะญะมียะ กับรูมียะ รูมียะนี่รูมีชัดเจนก็คือของโรมันไปที่โรมันก็คือคริสต์ศักราชอาจามียะนี่ก็หมายถึงว่าปฏิทินของของเปอร์เซียเขาเรียก ของเปอร์เซียเพราะของเขาก็มีเหมือนกันปฏิทินเปอร์เซีย ทำไมอิหม่ามฟัครุดดีนรอซีเนี่ยเพราะสมัยสมัยนู้นนะช่วงแรกๆของอิสลามนะคนที่เข้ารับอิสลามเนี่ย ก็มีจากสองซีก ซีกตะวันตกกับซีกตะวันออก ซีกตะวันตกนี่ก็คือพวกโรมันส่วนมากโรมัน ถ้าตั้งแต่อียิปต์ถัดไปเนี่ยชามขึ้นไปเนี่ยนั่นนะโรมันทั้งนั้นใช้อะไรอ่ะใช้ปฏิทินของโรมัน ซึ่งปฏิทินโรมันเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นของโรมันล้วนๆและที่หลังนี่คริสต์เนี่ยโดย สถาบันฟาติกันก็เข้ามาปรับ เข้ามาปรับ ตะวันออกล่ะตะวันออกนี่ก็มีปฏิทินของของเปอร์เซียปฏิทินของอินเดียของจีน ซึ่งอินเดียกับจีนนี่ก็ใกล้เคียงกันปฏิทินของ อินเดียกับเปอร์เซียนี่ที่ใกล้เคียงกันของจีนเนี่ยที่ห่างกันหน่อยซึ่งมุสลิมก็ไม่ได้เข้าถึงวัฒนธรรมจีนเหมือนเหมือนอินเดียและเปอร์เซีย อิสลามเข้าเปอร์เซียอินเดียนี่ จนถึงสุดเลย วะลายะจูซุละฮุไม่เป็นที่อนุญาตที่จะเอาเรื่องนี้มาใช้ ลำบากใจเหมือนกัน ตามทัศนะนี้ การใช้ปฏิทินอื่นที่ไม่ใช่ปฏิทินอิสลามในกิจการของมุสลิมแม้ว่าจะเป็นเรื่อง ใช้หนี้ให้ยืม บนบาน หรืออะไรก็ตาม จะขายรถนี้เมื่อไหร่ก็ต้องก็ต้องใช้ปฏิทินอิสลามตามนี้นะ ตามอิหม่ามฟักรุดดีนรอซีซึ่งเป็นมัซฮับชาฟีอี ตามนี้นะ ใช้ปฏิทินไทยไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่เอกฉันท์ของอุลามะ มันไม่ใช่เอกฉันท์ของอุลามะ อุลามะที่พูดถึงประเด็นนี้ ขอยกตัวอย่าง ประเทศต่างๆที่เขามีปฏิทินหลายปฏิทินนะ และมุสลิมที่อยู่ในถิ่น ที่มีหลายปฏิทินนะมีทั้งปฏิทิน อิสลามและปฏิทินที่ไม่ใช่อิสลาม เขาว่ายังไงครับ มันเป็นปัญหาที่ปรากฏในหลายประเทศ เชคอับดุลลอฮ์บินอับดุลเราะห์มานอัลจิบริน บอกว่า สำหรับ บุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศมุสลิมนะอยู่ในประเทศที่ระบบของเขาใช้ปฏิทินที่ไม่ใช่อิสลาม เขาบอกว่าถ้าระบบอนุญาต ถ้าระบบ ระบบราชการหรือระบบ การทำงบประมาณหรืออะไรก็ตามเนี่ยอนุญาต ให้ใช้ปฏิทินอิสลามคือฮิจเราะห์ศักราชร่วมกับปฏิทินอื่น เขาบอกว่าวาญิบสำหรับมุสลิมที่ต้องที่ต้องระบุและชี้ ในบรรดาจดหมายหนังสือในบรรดากระบวนการต่างๆให้ระบุด้วย ถ้าระบบ อนุญาตนะให้ระบุด้วย เขาบอกว่าเพราะมันเป็นการอนุรักษ์ปฏิทินอิสลามอันเป็นสัญลักษณ์ของประชาชาติอิสลาม แล้วมันจะบรรเทาซึ่งความร้ายแรงของการที่เราใช้ปฏิทินที่ไม่ใช่อิสลามเพราะมันเป็นการฝืนบทบัญญัติไง บทบัญญัติเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่ากุลฮิยะมาวากีตุลินนาสอะฮิลลาเนี่ยมันเป็นกำหนดการสำหรับมนุษย์ทั้งหลาย คือจันทคติ ก็เท่ากับเราฝืนอายะนี้แล้วก็ไปใช้สุริยคติ มันร้ายแรงไหมมันร้ายแรงเขาบอกว่าให้มันลดความร้ายแรงของมันเนี่ยเอาปฏิทินอิสลามเนี่ยมาใช้ด้วย เขาบอกว่าแต่ถ้าหากว่าระบบทางการของประเทศนั้นๆห้ามไม่ให้ระบุ ปฏิทินอิสลาม เช่นบ้านเรา บ้านเราเนี่ยจดหมายราชการน่ะนะ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ส่งจดหมายไปหัวหน้าหรือไปเจ้าหน้าที่ หน่วยอื่นเนี่ย บังคับและข้อบังคับเลยต้องระบุ ต้องเป็นปฏิทินไทยด้วยนะ คริสต์ก็ไม่ได้ ต้องเป็นปฏิทินไทย ปีไทยปีพุทธศักราช เอาแล้วเผลอเจ้าหน้าที่ราชการเป็นมุสลิมแทนที่จะระบุปฏิทินไทยเนี่ยปฏิทินอิสลามเลยไม่ไม่ได้เอาเสริมด้วย ใส่ไปด้วยก็ไม่ได้ โดนติงเลยนะ ไม่ได้ คำพิพากษาของศาล คำสั่งของผู้บังคับบัญชาของหน่วยราชการต่างๆเนี่ยก็ต้องตามปฏิทินไทยอย่างเดียว มุสลิมทำอะไรไม่ได้อันนี้พูดถึงระบบราชการน่ะนะแต่ระหว่างมุสลิมด้วยกันนะ นี่แหละคือเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกัน มีใครบังคับไหมว่าจะต้องใช้ปฏิทินไทยหรือปฏิทิน คริสต์ ไม่มีใครบังคับเลย นี่แหละ ที่จะวัดใจวัดความเลื่อมใสของเรา ต่อหลักการศาสนาอิสลาม เขียนหนังสือไปหาคุณพ่อไปหาคุณแม่ไปหาพี่น้อง มัสยิดเขียนหนังสือด้วยกันสำนักจุฬาราชมนตรีกับบรรดากรรมการ อิสลามประจำจังหวัดกรรมการอิสลามกรรมการกลางอิสลามกรรมการอิสลามประจำมัสยิดต่างๆองค์กรมุสลิมต่างๆเราจะต้องฟื้นฟูปฏิทินอิสลามซึ่งกันและกัน จัดงานนะ งานโรงเรียนงานมัสยิด เริ่มต้น เดี๋ยวนี้ผมตารางของผมเนี่ยก็ตารางตามปฏิทินไทยเพราะเขาเขาก็กำหนด ตามปฏิทินไทย แต่ฝันสักวันนึงว่าไอ้ปฏิทินผมเนี่ยจะใช้ปฏิทินฮิจเราะห์ศักราช เวลากำหนดนี่ก็กำหนด ตามฮิจเราะห์ศักราช ไม่เป็นไรถ้าคนสับสนเนี่ยก็ให้เสริมไปด้วยกำหนดไปด้วยปฏิทินไทยด้วยอะนะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนทำไมอ่ะเพราะบ้านเรานี่เรื่องกำหนดวันฮิจเราะห์เนี่ย เดือนฮิจเราะห์นี่มันยุ่งเหมือนกันนะ เดือนตาม คณะไหน ยุ่งเหมือนกันนะ วันที่สามรอมฎอนตาม จุฬาอันนี้ไม่ตามจุฬา ตามจุฬาก็สามไม่ตามจุฬาก็สี่อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมีแปลกกว่านี้นะ วันวุกุฟ วันที่เก้าวุกุฟนี่ตามซาอุ แล้ววันนี้วันนี้วุกุฟตามไทยเออมีด้วยวุกุฟตามไทย แถวนี้มีมากภูเขาอาราฟาเนี่ย ภูเขาอาราฟาตนี่แถวนี้น่าจะมีนะเขาก็เลยกำหนดวูกุฟวูกุฟของไทยเขาไม่เอาของซาอุดี เพื่อป้องกันถ้าป้องกันแบบนี้มีปัญหาแบบนี้เนี่ยก็ระบุอ่าวันที่สามซอฟัรตรงกับ อ่าวันที่ วันที่สองหรือวันที่หนึ่ง วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมอะไรแบบเนี้ยกำหนดแต่ควรที่จะฟื้นฟูนะครับการใช้ปฏิทินอิสลามเนี่ยระหว่างมุสลิมในสังคมมุสลิมด้วยกันเนี่ยควรที่จะฟื้นฟู ให้ชาวบ้านนี่รู้ว่านี่เรามีปฏิทินของเรานะ และกำหนดการของเรานี่น่าจะขึ้นอยู่กับปฏิทินอิสลาม พวกเราส่วนมาก วันเกิดนี่ก็รู้ใช่ไหมวันเกิดนี่ตามปฏิทิน และตามปฏิทินอิสลามล่ะไม่รู้ ไม่รู้ เขาบอกว่าดี พอจะเอาตามปฏิทินอิสลามมันจะแก่เร็ว ทำไม พอสามสิบปีของของฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยสามสิบของอิสลามมันนะบวกอีกปีหนึ่ง ปีหนึ่งพอปีจันทคติกับปีสุริยคติเนี่ยห่างกันสิบเอ็ดวัน ห่างกันสิบเอ็ดต่อปีและสิบปีล่ะสามสิบกว่าวัน แสดงว่าสิบสองปีเนี่ยเอ้ย สามสิบปีสามสิบปีเนี่ยก็ สามสิบปีเนี่ยก็สามสิบหลายเดือนนะนะ ถ้า ถ้าสามสิบปีเนี่ยก็น่าจะปีหนึ่งแล้วอะสามสิบปีหรือหกสิบปีเนี่ยก็น่าจะต่างกันปีหรือสองปีเนี่ยประมาณเนี้ย พระนบีเสียชีวิตอายุหกสิบสามปีเขาก็บอกว่าโอ้โหหกสิบสามปี ตามปฏิทินอิสลามนะ แต่ถ้าตามตามปฏิทิน สุริยคติเนี่ย ก็ประมาณห้าสิบ เออหกสิบเอ็ดหรือห้าหรือห้าสิบเก้าปี พวกเราก็ไม่สนใจนะอ้าววัน วันแต่งงาน ของเราใช้ปฏิทินที่ไม่ใช่อิสลามวันเกิดของเรา วันเสียชีวิตของคนสำคัญของเราก็ไม่ค่อยดูปฏิทินอิสลามเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะฟื้นฟูนะครับปฏิทินอิสลาม เกิดเมื่อไหร่ บางรายงาน บอกว่านี่ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ย เกิดเมื่อไหร่ บางรายงานบอกว่าเกิดตั้งแต่สมัยนบีนบีเริ่มนับฮิจเราะห์ศักราชตั้งแต่นบีฮิจเราะห์แต่รายงานหะดีษเนี่ยอิบนุฮะญัรบอกว่าดออิฟ ที่แน่นอนในอิบนุฮะญัรบอกว่าที่แน่นอนเนี่ยว่าเริ่มกำหนดฮิจเราะห์ศักราชนี่นะครับ เริ่มกำหนดเนี่ย สมัยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเพราะอะไร อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเป็นคอลีฟะห์ที่ปกครองนานที่สุดสิบกว่าปี อาณาจักรอิสลามนี่ขยายมาก และท่านเป็นคนวางระบบราชการแผ่นดินคนแรก มีกระทรวงมี มีกองทัพมีรายชื่อมีลิสต์มีเงินเดือนโอ้ยมีมีระบบมีระเบียบของของราชการมีหมด หนังสือมาจากผู้ว่า มีอยู่ ฉบับหนึ่งมา ผู้ว่ารัฐหนึ่งก็เขียนหนังสือและท้ายเนี่ย ตั้ง วันที่ วันที่สิบห้าชะบานจบ ซึ่งการเดินทางเนี่ยกว่าจะส่งหนังสือนี่ก็อาจจะ ใช้เป็นเดือนเป็นปี อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบบอกว่าเอ๊ะชะบานไหนอ่ะ ชะบานปีไหนอ่ะ แล้วจะรู้ยังไงอ่ะก็ระบบราชการตอนนั้นยังไม่มีปฏิทินของเขาเอง เอาละอาหรับตัวก่อนนั้นเขาใช้ยังไงอาหรับเขาเอาง่าย เขาเรียกปีตามวาระ ตามวาระจีนแต่ก่อนนั้นก็อย่างนี้นะก็เรียกปีตามวาระแต่ทีหลังเนี่ยมันก็เลยเป็นตายตัวเลยปี ปีอะไรนะ มีปีลิงปีอะไร ฮะปีหมูปีหมาปีอะไรก็ตามวาระเขา อาหรับก็อย่างนั้น อาหรับก็เรียกปีตามวาระมีเหตุการณ์อะไรสำคัญเนี่ยเขาก็จะเรียกปีตามวาระนั้นตามเหตุการณ์นั้นเช่นปีที่ช้างบุกกาบะเขาก็เรียกอามุลฟีลปีช้าง แต่ปีช้างนี่ปีเดียวแล้วจบเลยนะเอามีปีใหม่เกิดเหตุการณ์อะไรก็ก็เรียกตั้งชื่อใหม่ แต่ไอ้แบบนี้เนี่ยมัน ถ้ามีพันปีเนี่ยยุ่งนะ พันปีเนี่ยใครจะจำชื่อเนี่ยพันปีเนี่ยยุ่งนะ อุมัรค็อฏฏอบก็เลยเรียกเลยเรียกซอฮาบะห์ประชุมสภาชูรอ ตั้งปฏิทินอิสลามเอายังไง ก็มีข้อเสนอเอาเหมือนเปอร์เซียสิ เอาปฏิทินเปอร์เซีย ข้อเสนอเอาของโรมันสิมันมีอยู่แล้วของตายตัวเอามาใช้เลย ฮะเอามาเลย ไม่ได้นี่เขากำลัง วางรากฐานอาณาจักรอิสลามใหม่ มันต้องสอดคล้องกับหลักการศาสนาอิสลาม ไม่เอาเอาปฏิทินอิส